เฮ้ยโย สวัสดีครับ ก็อยู่ในเกม NewZ นะครับ ก็ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะ ก็คือคลิปนี้เดี๋ยวอัปเดตหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ M ในเกมนี้นะครับ ก็ M ละ ตอนนี้ก็จะ สาม บาทแล้วนะ เงินสีฟ้านะครับ คือเงินอันนี้นะ ผมก็จะพามาสอนวิธีการฟาร์มหาเงินแบบไวๆนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้นะครับ หรือแบบว่าย้ายมาจากเซิร์ฟไทยอะไรอย่างนี้นะครับนะ ส่วนใครที่เล่นมานานแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าฟาร์มยังไงนะครับ อันดับแรกเราต้องมีพรีเมียมสีแดงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับนะเอ่อ Extreme นะครับ มันจะช่วยในการฟาร์มดอลลาร์นะครับเนี่ย double ดอลลาร์นะครับ คูณสามนะ เอ็ก พี คูณสามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเราจะฟาร์มกันยังไงนะ เราก็ต้องมีเซิร์ฟฟาร์มโคโร V หนึ่ง ด้วยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ลงมาในเกมแล้วนะครับนะ ก็ตอนนี้เงินในเกมเรามี สามสิบเอ็ด หนึ่ง ไม่ใช่ สามสิบเอ็ด ล้าน สามร้อยสิบเก้า ล้านนะครับ สี่แสนนะครับ โอเค รอบนึงเนี่ยผมเฉลี่ยแล้วนะครับ ถ้าเกิดพรีเมียมแดงอันนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีกิจกรรมคูณสองนะครับ จะตกเฉลี่ยประมาณรอบละ หกถึงแปด แสนนะครับ แล้วแต่รอบนะครับ บางรอบก็ เจ็ดแสน แปดแสนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้จริงไหม ตอนนี้มันอยู่ที่ สี่แสนนะครับ ถ้าเกิดเราฟาร์มเสร็จนี่ ผมคิดว่าจะเป็น สามร้อยยี่สิบ ล้านนะ โอเค วิธีการล่าผีก็ขับรถลากครับ ปั้นผีเป็นก้อนๆครับเนี่ย ขับลากไปลากมา ระวังปิงมันขึ้นนะ ถ้าเกิดใครฟาร์มเซิร์ฟ อี ยู หรืออ่า North America South America นะครับ ของเราจะฟาร์มในเซิร์ฟเวอร์ฮ่องกงนะครับ เซิร์ฟ เอ่อ V หนึ่ง เนี่ยเราสามารถหาเช่าได้นะครับ ก็คือพ่อค้าในกลุ่มเนี่ย ก็จะปล่อยประมาณวันละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับ ก็ลองไปหาดูแบบเหมารายวันนะครับนะทั้งเซิร์ฟ นี่เราก็กดบีบแตรครับผมโอเค พอผีมันรวมเป็นก้อนนะครับ ก็ไปปั้นฝั่งนั้นต่อนะครับนะ มันจะมีหลายสูตรนะ สูตรแบบว่ากดสเปรย์กันผีแล้วลงไปปาเลยนะ แต่ผมอยากได้เป็นก้อนทีเดียวนะครับ ปาทีเดียว จะได้ไม่ต้องลงรถหลายรอบนะครับ นี่ นี่ จะใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่าสูตรผมมันจะช้าแต่ว่าชัวร์นะครับ มันจะได้เยอะๆสำหรับคนมีเซิร์ฟฟาร์มเซิร์ฟเดียวนั่นแหละ แต่ก็ใครมีเซิร์ฟฟาร์มสองเซิร์ฟก็ลากและปาได้เลยนะครับนะ นี่ พอ เฮ้ย เอาตรงนู้นนี่อ่ะ ตรงนู้นยังมีผีปลายๆอีกนะครับ นี่ โอเค นี่ ปั้นมาอีก นะครับ แล้วก็สเปรย์ลงครับผม อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้ว แล้วก็เก็บรถครับผม ดูดไป ตอนนี้สี่แสนกว่านะครับนะนี่ผีมันก็จะมาเป็นก้อนอย่างนี้นะครับนะ ปาระเบิดลงไปเลยนะครับนะ ไปอย่างนี้เลย ปุ้มโอ้โหสุดยอด frame rate จะตกทุกคนนะไม่ต้องแปลกใจนะครับนะคอมแรงอะไรยังไงไม่ก็หล่นแต่ว่าจะหล่นแล้วมันก็จะเด้งกลับมาไวหรือช้าก็อยู่ที่สเปคคอมเรานะครับนะ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วปาไปกี่ลูกวะเนี่ยไม่ดู โอเคก็เห็นไหมครับตอนนี้เพิ่มมาเป็นสามร้อยยี่สิบล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นถ้าว่ารอบนี้เราได้ประมาณเอ่อเจ็ดแสนห้านะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเจ็ดแสนห้าต่อรอบ โอเคก็สูตรนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ส่วนใครจะยิงบอสเราก็ทำการครับลากบอสมายิงนะครับถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามีเซิร์ฟฟาร์มเซิร์ฟเดียวไหนๆก็ลงมาอยากให้มันคุ้มเราก็ยิงบอสไปด้วยนะอย่างผมก็ได้ยิงบอสไปด้วยนะเราเรามีเซิร์ฟเดียวนะครับนะ บอสก็จะมีโอกาส drop snipe นะครับพวก เอส พี โอ เอส วี ดี วี เอส นะครับเราก็มาลุ้นกันว่าจะได้ไหม เฮ้ยเราได้เออ snipe มาอยู่นะเดี๋ยวค่อยเก็บ โอเคครับผม เอ่อเราได้ snipe แล้วไหมตัวนี้ไม่ได้นะครับนะ ตัวนี้ก็ โอ ที เอส นะครับ คิว บี สองกระบอกก็ถ้าเกิดเอา snipe ไปขายนะครับเป็นดอลลาร์นะครับ วี ไอ โอ ที เอส นี่ก็อาจจะมาแล้วกระบอกละแสนได้ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็กระบอกละห้าหมื่นอะไรประมาณนี้สองกระบอกนี้ตีไปสองแสนรอบหนึ่งเราก็ฟาร์มได้เกือบล้านหนึ่งเลยนะถ้าเกิดคิดง่ายๆอย่างนี้นะ ก็ถือว่าแจ๋วอยู่นะครับนะ โอเคครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับทริคการฟาร์มง่ายๆแบบนี้นะครับนะแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะสำหรับผู้เล่นเก่าอันนี้ก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นนะครับแล้วก็อยากหารายได้เสริมสำหรับเกมนี้นะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ